ล่า
นี่นะดึงออกมาให้ดูหมดแล้ว
ล้างแค้นให้สิ่งที่รัก
ผมเห็นแล้ว
ไล่ล่าล้างแค้นให้สิ่งที่รัก ยิงกันสนั่น
เห็นยัง
ว่า
บ้านทอดทิ้งทะเลทรายคำใบ้โคตรกว้างเลย คิดถึงเรื่องอะไรส่งมานะครับ 4642200 นะครับยังไม่มีใครทายถูกนะครับฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ได้เลือกของรางวัลก็เป็นได้เบรกหน้ากลับมาดู scoop กัน
เลือกไวการ์ด
ดูไอ้การ
ตอนนี้ พักสักครู่ครับ กลับมาเบรกที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ3แล้วกันครับสำหรับ
3
Viewfinder นะครับวันนี้เขาบอกให้ใบต่อครับคำใบ้แรกคือไล่ล่าล้างแค้นในสิ่งที่รัก
ครับ
คำใบ้ที่2คือยิงกันสนั่นบ้านคำใบ้ที่3คือทอดทิ้งคำใบ้ที่4คือทะเลทรายคำใบ้ที่5คือ รถหาย มาทองพูนโคโคอีกแล้ว
โอ
รถ
ผมจำได้ว่าคำว่ารถหายเนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกเคย
้
แมดแม็กแมดแม็กแมดแม็กแล้วรถ
มีรถหายมาแล้ว
รถหายไง
หาย
ใช่แมดแม็กรถหายเขาพูดถึง
เออ
Mad Max แล้วใครอยากจะคุยกันเรื่อง Mad Max นะครับ
ครับ
เดี๋ยวท้าย scoop เดี๋ยวจะมีเวลาจะได้มาคุยกันเพราะมีประเด็นทิ้งไว้ใน Facebook ด้วย
ว่า
นะครับหลายอย่างเลย
ว่าไง
เอาอะไรอย่าง
เดี๋ยวให้ดู scoop กันก่อนดีกว่าเรื่องของ Mad Max นะครับ สำหรับบางคนอายุ 70 นี่โคตรจะเป็นอุปสรรคเลยครับแก่ไปบ้างละไม่ไหวบ้างละแต่สำหรับคุณปู่คนนี้ไม่ใช่ครับ จอร์จมิลเลอร์ปีนี้แกอายุ 70 พอดิบพอดีครับใช่ครับ 70 มันคืออายุของคนแก่มันคืออายุของผู้สูงวัยแต่สำหรับผู้กำกับคนนี้งานล่าสุดของแกไม่ได้สะท้อนความแก่ออกมาเลยสักนิดครับ จริงๆแล้วไอ้ลูกบ้าในฐานะผู้กำกับของจอร์จมิลเลอร์ไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มบ้าตอนแก่นะครับ
Max is a cop,
ถอยหลังไป เมื่อ 36 ปีที่แล้วนี่คือหนังที่ทำกำไรสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อเทียบระหว่างต้นทุนกับรายได้ในการฉายโรงที่
one of the best.
Mad Max ภาคแรกทำได้ในปี 1979 นี่แหละครับ
Because when Max gets mad, he gets even. American International presents Mad Max, the maximum force of the future.
ถึงแม้ว่าภายหลัง หนังของจอร์จมิลเลอร์เรื่องนี้จะถูกทำลายสถิติด้วยหนังทุนต่ำสุดๆอย่าง
I'm so scared.
หนังซ่อนกล้อง high concept 2 เรื่องนี้ครับ Blair Witch Project และ Paranormal Activity
What is it?
แต่อย่างไรซะหนัง ภาคแรกที่ให้กำเนิดตัว
The open road will be controlled by gangs of glory rollers.
ละครแม็กซ์ ร็อก คาเทนสกี้ก็ยังเหนือกว่าอยู่วันยังค่ำในแง่ของคุณค่าทางประวัติศาสตร์ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับมันคือจุดเริ่มต้นของความสุดโต่งของจอร์จมิลเลอร์ครับ ตอนนั้น 1979 จอร์จมิลเลอร์อายุประมาณ 34 ปีอยู่เลยครับความบ้าสุดๆของแกอย่างแรกก็คือไอ้ความบ้าความกล้าในการลงทุนเพื่อทำหนังเรื่อง Mad Max นี่แหละครับ จอร์จมิลเลอร์ในตอนนั้นเพิ่งจบหมอครับจาก New South Wales Medical School แกไปเป็นหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์วินเซนต์ที่ซิดนีย์ครับเจ้าตัวเก็บเงินจากการทำงานล่วงเวลาในห้องฉุกเฉินนั่นแหละครับเพื่อมาทำหนังเรื่อง Mad Max มิลเลอร์และทีมงานทำหนังเรื่องนี้ออกมาด้วยเงินเพียงแค่ 300,000 กว่าเหรียญเท่านั้นครับประหยัดทุกอย่างเท่าที่จะประหยัดได้ อย่างรถแวนที่โดนชนเละเทะในหนังเรื่องนี้เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับจอร์จมิลเลอร์ต้องสละรถยนต์ส่วนตัวเพื่อใช้ในการถ่ายทำครับ หรือในฉากจบ รถบรรทุกคันนี้เจ้าตัวก็ต้องควักเงินส่วนตัวจ้างเข้ามาเข้าฉากด้วยเงิน50เหรียญครับหรือว่าในฉากที่ต้องรวบรวมสิงห์มอเตอร์ไซค์แบบนี้ จอร์จมิลเลอร์เอาเบียร์ไปจ้างสิงห์มอเตอร์ไซค์ตัวจริงมาเข้าฉากครับ เรียกว่าเป็นความกล้าบ้าบินระดับสูงแล้วครับที่เงินก็ไม่มีประสบการณ์ก็แค่ทำหนังสั้นมาแค่2เรื่องแต่จอร์จมิลเลอร์กลับเลือกที่จะทำหนังแอคชั่นที่เต็มไปด้วยฉากระเบิดแบบไม่เกรงใจงบแบบนี้ครับ แต่ผลที่ได้รับก็คือรายได้เกือบ100 ล้านเหรียญสหรัฐครับหรือกำไรกว่า 25,000% ครับ
This is what it has come to.
ลูกบ้าของจอร์จมิลเลอร์และทีมงานประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลครับและนั่นแหละครับที่กลายเป็นเหตุผลให้2ปีหลังจากนั้นมีคนจ่ายเงิน ให้พวกเขาทำ
Here is where it will be decided.
Mad Max ภาค 2 ครับ ด้วยเงินทุนที่มากกว่าภาคแรกกว่า 10 เท่าครับทำให้จอร์จมิลเลอร์สามารถทำทุกอย่างที่เขาคิดได้แบบไม่ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวอีกต่อไป Mad Max 2 The Road Warrior กลายเป็นหนังที่ใช้ทุนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ออสเตรเลียขณะนั้นครับ
The warrior of the road.
ภาพและโลกของ Mad Max ที่อยู่ในหัวของจอร์จมิลเลอร์ชัดเจนขึ้นมาทันทีในแผ่นฟิล์มครับ
Once again, the stunt is performed sensationally, but something has gone wrong.
ขนาดว่าสร้างฉากแบบนี้ขึ้นมาได้แหละครับกับฉากที่ถึงกับต้องลงทุนให้สตันแมนที่ขับรถบรรทุกในฉากนี้งดอาหาร 12 ชั่วโมงก่อนหน้าเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินได้ตลอดเวลาครับ ความสำเร็จของจอร์จมิลเลอร์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับไม่กี่ปีต่อมา Mad Max ถูกปล่อยออกมาในชื่อ Mad Max Beyond the Thunderdome เป็นภาค
The warriors and their deadliest enemies emerged from the flames.
ที่ 3 ครับ สงสัยเป็นเพราะเจ้าตัวทำหนังต่อเนื่องเกินไปครับ Mad Max 3 ภาคในระยะเวลาแค่ 6 ปี ไอ้ภาคท้าย Mad Max ที่มีทีน่าเทอร์เนอร์แสดงนำก็เลยร่วงไปทั้งรายได้ร่วงไปทั้งคำวิจารณ์ครับ หลังจาก Mad Max 3 นะครับในปี 1985 ผู้กำกับจอร์จมิลเลอร์ก็ไม่ได้หันกลับมาแตะงานนี้อีกเลยครับแถมหนักไปกว่านั้นโดยการหยิบงานที่แทบจะแตกต่างกับ Mad Max โดยสิ้นเชิงทั้งเรื่องของหมูพูดได้ใน Babe Pig in the City
Is for one little pig.
He can't leave. They're my lucky pig.
หรือเพนกวินร้องเพลงได้ใน Happy Feet
Ooh, don't, baby, please don't.
Please, guys.
ที่หยุดไปกว่า 30 ปีจริงๆแล้วผมว่าจอร์จมิลเลอร์เขาไม่ได้ถอดใจกับภาค 3 ที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหรอกครับแต่หยุดเพื่อรออุตสาหกรรมภาพยนตร์พร้อมที่จะเนรมิตสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาฝันให้เป็นจริงได้ 100% ครับและสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น
What a lovely day!
อย่างที่ว่าไว้ตั้งแต่ตอนต้นครับ Mad Max Fury Road คือผลงานการกำกับของผู้กำกับวัย 70 ที่ดูดุเดือดเกินวัยเหลือเกินนะครับยิ่งกว่านั้นสิ่งที่จอร์จมิลเลอร์ทำกับหนังเรื่องนี้มันแสดงให้เห็นครับว่าความบ้าของแกเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วที่ผ่านมาการเปลี่ยนไปทำทั้งหนังเด็กทั้งหนังการ์ตูนไม่ได้ทำให้มันเบาลงเลยครับตรงกันข้ามผมว่ามันกลับทวีคูณซะอีกครับ จอร์จมิลเลอร์ยังคงเน้นงาน stunt เหมือนเดิมในการทำหนังนะครับและก็ยังคงคอนเซปต์อนุรักษ์นิยมครับเพราะตลอดการถ่ายทำ Mad Max Fury Road แกใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกน้อยมากๆครับแทบจะทุกอย่างที่เราเห็นบนจอมันคือของจริงที่สร้างขึ้นมาครับไอ้ที่จำเป็นต้องใช้ CG ก็เพียงแค่ลบสลิงที่ใช้ดึงนักแสดงแล้วก็ลบแขนของชาริสเตียรอนออกเท่านั้นแหละครับนอกจากนั้นทุกอย่างของจริงล้วนๆครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือ รถกว่า 150 คันที่ใช้ในเรื่องขับได้จริง วิ่งได้จริงครับ ทั้ง The XB Interceptor รถคู่กายของ Mad Max ที่ใช้งานมาตั้งแต่ภาคแรก รถประจำตัววายร้าย Immortan Joe คันนี้ The Giga Horse รถยนต์ที่ดัดแปลงขึ้นมาจาก Cadillac Coupe de Ville จากปี 1959 จากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ครับ อีกคันหนึ่งยานพาหนะที่ถือเป็นฉากสำคัญของเรื่อง รถคันนี้มีชื่อว่า The Warwick ครับ รถที่ใช้เพื่อขับข้ามเวสต์แลนด์ และที่สำคัญอีกหนึ่งคันครับ The Doof Wagon รถนำขบวนที่ใครๆก็พูดถึงครับ ที่ปลุกใจด้วยกลองไทโกะแบบญี่ปุ่นลำโพงจำนวนมาก และกีตาร์สองคอที่สามารถพ่นไฟได้ครับ แรกเริ่มเดิมที Production Design นะครับคอลินกิฟสันสร้างรถบางคันขึ้นมาด้วยไอเดียที่ว่าเขาทำมันขึ้นมาเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากเท่านั้นครับ โดยเฉพาะไอ The Dwarf Wagon คันนี้แหละครับ แต่ว่าจอร์จมิลเลอร์ผู้กำกับครับ เขาเจาะจงว่ามันต้องสามารถเล่นได้จริงๆสิ ทั้งกีตาร์ทั้งลำโพงทั้งเครื่องพ่นไฟ มันควรจะต้องทำงานได้จริงๆ นอกจากความสุดๆของผู้กำกับแล้วนะครับ เฉพาะปู่จอร์จมิลเลอร์คนเดียวไม่พอครับ stunt supervisor ของเรื่องคนนี้มีชื่อว่ากายนอริส เจ้าตัวร่วมงานกับจอร์จมิลเลอร์มาตั้งแต่ Mad Max 2 Road Warrior เขาเคยแสดงเป็นตัวละครตัวนี้แหละครับ คนนี้แหละครับที่เสนอให้จอร์จมิลเลอร์ว่าในฉาก Polecat ไอกระบวนการรบที่ใช้เสาสูงๆเป็นอาวุธแบบนี้กายมอริสบอกกับจอร์จมิลเลอร์ว่าอย่าทำเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกเลยครับ เรามาทำกันให้มันเป็นของจริงไปเลยดีกว่า ฉะนั้นเพื่อจะให้ได้ฉากแบบนี้ออกมา สิ่งที่พวกเขาต้องศึกษาก็คือ กายกรรมการปีนเสาแบบจีนครับ ผสมผสานเข้ากับกายกรรมระดับโลก อย่างที่เห็นครับเซิร์กเดอโซเล่นอริสต้องส่งนักแสดงและทีม stunt ของตัวเองนะครับเข้าไปเรียนคอร์สกายกรรมบนเสาแบบนี้รวม 8 สัปดาห์ครับเพื่อให้ได้ฉากนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบครับ เช่นเดียวกันนะครับมือกีตาร์คนดังคนนี้ตัวละครที่มีชื่อว่าโคม่า The Doof Warrior คนที่ดีดกีตาร์อยู่บน Doof Wagon คนนี้แหละครับอย่างที่ข้อมูลบอกไว้นั่นแหละครับจอร์จมิลเลอร์เล่นสร้างทุกอย่างออกมาเป็นของจริงลงเอยแบบนี้ ไอโอตาศิลปินออสเตรเลียที่จอร์จมิลเลอร์เลือกมารับบทนี้เพื่อจะสามารถเล่นกีตาร์ที่มีน้ำหนักถึง 132 ปอนด์ยิงปืนพ่นไฟที่อยู่บนนั้น และก็แสดงอยู่บนสายบันจี้บนรถที่มีความเร็วกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ได้ เขาต้องมาซ้อมอยู่บนอุปกรณ์จริงล่วงหน้าก่อนถ่ายทำหลายเดือนครับ แต่นั่นก็ทำให้การปรากฏตัวในหนังของตัวละครตัวนี้เพียงแค่ไม่ถึงนาทีกลายเป็นที่จดจำไปทั่วทั้งโลกครับ สุดท้ายความสมจริงสมจังและความบ้าระดับแทบจะไม่มีขีดจำกัดของจอร์จมิลเลอร์มันก็ทำให้หนังมันแบบเป็นรูปธรรมจริงๆครับการโปรโมทหนังเรื่องนี้สามารถทำได้ขนาดว่า ทีมนักแสดงทีมงานขนเอารถจริงๆคนจริงๆมันล้อมโอเปร่าเฮาส์แบบสมจริงสมจังได้แบบนี้ยังกับออกมาจากในหนังเลยแหละครับและนี่แหละครับไอเดียและความบ้าของผู้กำกับที่มีอายุอานามปาเข้าไป70 ปีแล้วครับแม่แบบนี้เขาต้องเรียกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆครับ
เอ๊ตบมือให้ปู่ครับปู่โคตรเจ๋งเลย
สุดยอดอ่ะสุดยอด เออ
เจ๋ง
จอชมิลเลอร์นะครับ
คือให้ไปดูอีกรอบก็ได้นะคือจำเพราะรอบแรกจำไม่ได้
ปัญหาคืออะไรรู้ไหมพี่ ปัญหาคือมันไม่ยอมเอาเข้า IMAX พี่
นั่นเหรอ
ไม่มี IMAX ดูผมไม่อยากดู
เอ้าเหรอ
ก็ฉากที่มันเอาหอกทิ่มเลยนะ
โอ้
แล้วระเบิดอ่ะโอ้ทำไมมัน
ตูม
ได้ขนาดนั้นวะ
ดีมากเลยนะครับเอามีใครส่ง Mad Max มาไหมเอาประเด็น
เอา
Mad Max นิดนึงพี่ต่อพูดถึงภาค1ภาค2ภาค3นะพี่ถ้าเทียบกับไม่ต้องเทียบสิ
อ่า
มันจำเป็นต้องดูไหมหรือว่าเรากลับไปดูดีไหมกลับไปดูตอนนี้มันจะจืดไหม
อ่า ไม่จำเป็นต้องดู แต่ว่าถ้าดูก็คือเพราะว่าคือสเกลของหนังมันต่างกันมากฮะภาคแรกนี่มันเหมือนหนัง
ครับผม
thriller
ครับ
คือมันไม่ใช่หนังบู๊แอคชั่นอะไรขนาดนั้นมันคือหนัง thriller ที่แบบ พระเอกนางเอกและลูกของพระเอกตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่แบบจะต้อง
อืม
อันนี้
โดนไล่ล่าไง
คล้ายๆไอ้ พระเอกรูปเมียโดนฆ่าอะไรเงี้ย
เมียโดนฆ่าลูกแล้วก็เลยจะต้องแบบมาซอย
ไอ้นี่คือไอ้
ไอ้โจอะ
โจ โจ
มันกลับมา
มันเล่นภาคแรกด้วยแล้วก็มาเล่นภาคนี้
คือ เมืองก็โดนยึดตำรวจก็ไม่ทำงานการอะไรเงี้ยมันคือประเด็นมันดูเหมือนหนังที่
กว่า มันจะ mass ได้เนี่ยมันต้องท้ายเรื่อง
โอ้เหลือ15 นาทีสุดท้ายอ่ะประมาณนี้กว่าจะ
ครับ
mass อ่ะ
พี่ต่อมีคนถามมาครับใช้ชื่อว่ากระบี่เดียวดายสายแดงอำมหิตถามว่าแม็กซ์ในภาค4ใช่คนเดียวกันกับ1
ครับ
2 3ไหมครับภาค1โลกยังมีต้นไม้อยู่ แม็กมีลูกมีเมียอธิบายได้นะครับมีต้นไม้เนี่ยมันไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์ไปถ่าย
มันก็เลยต้องถ่ายแถวๆนั้นเลยครับ
แต่ว่าเหตุการณ์มันก็อยู่ในช่วงกึ่งๆเพราะว่า
ครับ
เศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ในภาคหนึ่งเนี้ยก็ไม่มีเงินจ้างตำรวจแล้วตำรวจแบบทำด้วยใจแล้ว
อ๋อ คือภาค1ระบบสังคมยังอยู่ครับ
ระบบสังคมยังอยู่แต่ว่าแทบไม่เหลืออะไรแล้วก็คือต้องมาทำกันเองละแบบนั้นนะฮะ
ครับผม ภาค2ภาค3นี่ไม่มีต้นไม้เลยแม็กบอก
ภาค 2ภาค3นี่คือมันล่มสลายไปแล้วเกิดสงครามนิวเคลียร์นะฮะแล้วก็ทุกคนต้องมาแย่งชิงน้ำแย่งชิงน้ำมันแย่งชิงน้ำมันกันนะฮะก็คือประเด็นเดียวกับที่อยู่ในภาคล่าสุดนั่นแหละ
ครับผม อืม ครับผม
แต่เพียงแต่ว่ามันสเกลมันใหญ่ขึ้นแต่ภาค2เนี่ยถือว่าใน1 2 3ในภาค2มันสุดนะ
ใช่ภาค2มันสุด คือภาค1มันเงินน้อยอ่ะนะมันก็มันไม่ได้มากนะฮะ
ภาค 3 เนี่ยผมว่าปัญหาของภาค3ไม่ได้อยู่ที่ไอ้นั่นขนาดนั้นเลยคือครึ่งแรกกับครึ่งหลังของหนังอ่ะ
จะอยู่ที่ทีน่าเทอร์เนอร์
มันครึ่งแรกมันเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะที่ดูแล้วแบบมันไม่หนุกอ่ะ
ครับ อืม
สู้ก็สู้กันไม่มันมันกระโดดกันไปกระโดดมาใช่ไหม
ที่อยู่ในทันเดอร์โดมเนี่ยนะฮะ
กว่าจะนั่นอ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็แต่พอครึ่งหลังเนี่ยตั้งแต่มันไปเจอเด็กอ่ะ
ครับ
ผมว่าก็ใช้ได้นะ
อ่า
คือก็ซัดกันตูมตามแล้วก็จนระเบิดกันตอนท้ายแล้วก็หนังก็ให้ความหวังอะไรกันพอสมควรแหละ
เราควรจะย้อนไปดูนะฮะหรือว่าเราจะอยากดูภาคใหม่นี่อีกรอบ
ถามผมเหรอผมว่าไม่ต้องดูหรอก
ถ้าไม่เคยดูมาเลย
ก็ไม่ต้องดู
ไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
เพราะนะถ้ามันชินกับเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วมันจะเชย
คือภาพ งานภาพแล้วก็งานแอคชั่นเนี่ยคือความเร็ว จังหวะของภาค4เนี่ยมันเร็วกว่าเดิมเยอะมากไงฮะ
เนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับเพราะมีคนส่งข้อความมาว่าดีครับไปดูภาค4มาชอบมากไม่เคยดู3ภาคแรกเลยเกิดไม่ทันเมื่อวานก็เลยลองไปเอาภาคแรกมาดูไม่ชอบอย่างแรงครับ
มันคนละแบบกันอ่ะ
เก่าเนอะ
คืออารมณ์ผมตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยผมดูสนุกเพราะอาจจะเป็นตอนนั้นทีวีมันจอ24นิ้ว
เรื่องของมัน 36 ปีแล้ว
แล้วก็ต้องดูด้วยวิดีโอเช่าอ่ะ
ม้วนเช่า
คือมัน